ประเทศไทยดังอีกแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะดังเรื่องอะไรคะ ก็เรื่องอาหารค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านได้รับรู้ว่าประเทศไทยเรานะ ได้เมนูขึ้นอันดับหนึ่งเป็นเมนูใหม่อีกแล้วซึ่งเมนูนั้นก็คือผัดกระเพรานะคะโดยผู้ที่จัดทำแบบสำรวจได้รายงานเนี้ยจากเว็บไซต์ Taste Atlas นะคะก็ได้ทำแบบสำรวจออกมานะคะก็ได้อาหารจานผัด ที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทยนั่นก็คือผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราได้อันดับหนึ่งนะ Best Stir Fry in the world นะคะผัดกะเพราคุณผู้ชมเคยกินทุกคนต้องเคยกินคนไทยทุกคนต้องกินผัดกะเพราอ่า นะผัดกะเพราเนี่ยจัดว่าเป็นอาหารของไทยเรานะ ดั้งเดิมนะคืออาหารที่เรา คือยังไงอ่ะทุกคนต้องกินผู้ดียาจกยากจนคนธรรมดาสามัญยันเศรษฐีเนี่ยก็ต้องได้กินนะคะผัดกะเพราเนี่ยแต่ทีนี้ว่าอยู่ที่วัตถุดิบบางคนบางครั้งบางคนก็ยังต้องเอาเนื้อวากิวที่ดีที่สุดมาผัดกะเพรากินเลยก็มีนะคะอืมส่วนคุณผู้ชมล่ะ มีเมนูผัดกะเพราอะไรในใจ บอกคุณป้าให้รับรู้ด้วยนะคะคุณผู้ชมชอบกินผัดกะเพราอะไรส่วนคุณป้าชอบกินกระเพราไก่ นะคุณผู้ชมมีชอบกินกะเพราอะไรคะเดี๋ยวคอมเมนต์ให้คุณป้าอ่านด้วยนะคะอ่านะ โดยนะเว็บไซต์นี้ก็ได้จัดทำอ่าห้าสิบอันดับอาหารจานผัดที่ดีที่สุดในโลก ผัดกะเพราจากประเทศไทยเนี่ยได้ครองอันดับที่หนึ่งนอกจากผัดกะเพราแล้วนะยังมีอาหารไทยนะที่ติดอันดับ อีกหลายรายการเช่นก็ผัดไทยก็ได้อันดับที่แปดผัดซีอิ๊วเนี่ยอันดับที่สิบเก้า คั่วกลิ้งอันดับที่ยี่สิบสามไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันดับที่สี่สิบสี่ข้อมูลนี้นะโพสต์โดยเพจ Thailand and Neighbor นะโพสต์ไว้ในกลุ่ม Amazing World Culture Club นะคะทีนี้มาฟังความคิดเห็น ของคนไทยนะเกี่ยวกับความภาคภูมิใจใหม่ของเรานี่ว่าในกลุ่มเพื่อนสมาชิก Facebook เขาว่าอย่างไรนะคนนี้บอกว่าอืมและของเหม็นจะติดอันดับเปล่าซุปงูต้มหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซุป อ่า น้องหมาซุปงูเนี่ยจะติดอันดับกับเขาไหมอืมคนนี้บอกว่าเราเป็นเด็กเส้น Taste Atlas แน่นอนเออคนนี้บอกว่าผลโหวต Taste Atlas นี่คืออวยอาหารไทยมากๆเดี๋ยวเพื่อนบ้านเราก็จะเคลมว่า Taste Atlas เนี่ยเป็นสื่อไทยไทยทำรูปมั่วๆขึ้นมาไม่มีผลสำรวจ อะไรหรอกอืม อันดับที่ยี่สิบก็คือผัดขี้เมาทำไมเป็นอาหารลาวเอองงเหมือนกันคนนี้บอกว่าใน downtown แอล เอ ผัดกระเพราเนื้อบดเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ผัดบดในเครื่องอร่อยมากเป็นซุ้มอาหารกลางคืนราคาตั้งแต่สิบเหรียญถึงสิบห้าเหรียญตามข้างทางคนต่อแถวกันยาวเหยียดเห็นมาเห็นไหมคะคุณผู้ชมนะพิษสงอาหารไทยใครได้กินก็ ติดอกติดใจชาวต่างชาติบางคนถึงขั้นลุ่มหลงไม่อยากกลับประเทศเลยนะอยู่ประเทศไทยเพื่อที่จะกินอาหารไทย ทั้งปีเลยก็มีอืมคนนี้บอกว่าเดี๋ยวเด็กไทยเขาก็จะงอแงร้องเป็นต้นกำเนิดอีกทั้งทั้งที่เครื่องปรุงก็ซื้อมาจากไทยทั้งหมดเออคนนี้พูดถูกว่ะอืม คนนี้บอกว่าผัดกะเพรามีต้นกำเนิดมาจากกำอ่า อะไรอะ แคมอืมไม่เชื่อไปดูที่กำแพงเออเสร็จแล้วคนนี้บอกว่าไง คนนี้บอกว่าอืม หมาทอดในประเทศกูน่าจะเป็นที่หนึ่งนะเออก็ประมาณแซะแซะน้องแคมข้างบ้านเรา คนนี้บอกว่าผัดกระเพราจากอาหารสิ้นคิดกลายเป็นอาหารระดับโลกอืมคนนี้บอกว่าเออเขมรมีผัดกะเพราหมาอร่อยเด็ดกว่าอืม คนนี้บอกว่าตัวนี้ยืนหนึ่งเลยใครจะเถียงขนาดผมคนไทยยังต้องยอมอร่อยทุกร้านใช่เมื่อเร็วๆนี้เขาก็มีการประกวดผัดกะเพรานะคะชิงเงินแสนรู้สึกว่าจะได้ร้าน อ่าร้านเนื้อหอมมาจากแถวแถวเชียงใหม่ได้อันดับหนึ่งคว้าเงินแสนไปครองนะสอดรับกับ อ่าการจัดอันดับของ Taste Atlas เนี่ยก็เลยให้เราได้เป็นผัดกะเพราเป็นอาหารจานผัดที่ดีที่สุดในโลกคุณผู้ชมภาคภูมิใจไหมคะคุณผู้ชมคุณป้าก็ภาคภูมิใจนะเมื่อเร็วๆนี้เราก็ได้อะไรนะต้มข่าก็ดีที่สุดในโลกต้มยำกุ้งก็ดีที่สุดในโลกแถมยังมีเรื่องดีๆนะเจ๊ไฝก็ไปอะไรเขาเรียกอะไรไป collab ไปกับ อ่ามาม่าของอาหารของเกาหลีนะเออคนไทยเราปังทุกวันปังทุกอย่างชั่วโมงนี้นะส่วนข้างบ้านเรานั้น อืม ทุก everything จิงกระเบลมาจากกำแพงหมดอืมคนนี้บอกว่าในกำแพงมีแกะสลักเรื่องผัดกะเพราโบราณไหมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องเคมอืม คนนี้บอกว่าคนไทยอย่าสร้างเรื่องนะกูสลักบนกำแพงกับแก้วิกฤตเคมผลงานไม่ไหวแล้วเพื่อนบ้านสามนาฬิกาบ่นมาหลังปรากฏการณ์สีเทพและผัดกะเพราโอเคนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เอามา อัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความ ชื่นชมยินดีความภาคภูมิใจใหม่ของคนไทยนะคะอาหารไทยเราวัฒนธรรมไทยเราปังๆล่าสุดนะพระราชวังของไทยก็เป็นพระราชวังที่คนต้องการมาเยี่ยมชมมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกรองจากพระราชวังที่ประเทศสเปนนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวคุณป้าจะมาอัปเดตเรื่องพระราชวังสิบอันดับพระราชวังที่คนอยากไปเยี่ยมชมมากที่สุดให้คุณผู้ชมรับฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ